สวัสดีค่ะ ชาว BuddyVJ นะคะ วันนี้นะคะปองก็พามาดูบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ตของน้องต้อลนะคะ นี่กำลังซ้อมกันอยู่เห็นเสื้อเทาๆนี้ไหมนี่คือน้องต้อลค่ะ แต่ระหว่างนั้นนะคะ เราจะพามาดูกับ guest ที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตน้องต้อลค่ะ ซึ่งสาวๆเหล่านี้จะเป็นใครนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรกันวันนี้
เรามาร่วมสนุก ร่วมแจมกับต้อลในคอนเสิร์ตนี้ แต่จะเป็นลักษณะยังไงอะไรอย่างเงี้ย เรายังบอกไม่ได้ตอนนี้
ก็หวังว่าจะได้เจอกับพวกเรานะคะ แล้วก็อาจจะมี Special Guest อื่น ๆ อีกนะคะ ที่คอนเสิร์ตของต้อลนะคะ วันไหนกี่โมง
วันที่ 14 พฤษภาคมนี้ที่ M Theater
อย่าลืมว่าเปลี่ยนเวลานะคะ เป็น5โมงเย็นแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศนะคะ สาวๆ เนี่ยเขามาเหมือนกับเต้นเต้นแทนเต้นแทนแดนเซอร์ คือวันนี้แดนเซอร์มาไม่ครบพวกเราเลยมาเต้นแทน แต่จริงๆนัดกันมาเมาส์อ่ะเดี๋ยวไปดูภาพกันนะคะ
เอาไว้ก่อนนะขอที่วันนี้ไม่เอาละเรื่องราวเอาทิ้งไว้ก่อนนะไว้รอให้ถึงเมื่อวันพระวันพระไม่ได้มีหนเดียวเอาพรรษาไม่ได้มีหนเดียวออกพรรษาไม่ได้มีหนเดียววันวาเลนไทน์ไม่ได้มีหนเดียว
ที่อยากจะรักกับพี่รอหน่อยคนดีคอยท่าพี่กลับมาหาเพราะเงินทองมากมาย เพราะตาไม่ได้ดูถูกรับเพื่อนคนนี้ไว้เป็นลูกจะปลูกเงินทองเพื่อรอเธอยังไง
เอามาเอามาเอา
ไม่พูดโอ้แม่ยอดชู แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า ยืนอยู่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ